คุณเชื่อหรือไม่ว่าสุนัขที่ซื่อสัตย์ที่สุด อาจต้องเผชิญหน้ากับความมืดที่น่าสะพรึงกลัว คืนฝนตกนั้นทุกอย่างในบ้านเงียบงัน จนกระทั่งร่างเจ้าของเริ่มขยับขึ้นมาอีกครั้ง แต่สิ่งที่มันเห็นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และตั้งแต่วินาทีนั้น เรื่องราวก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เรื่องราวสุดซึ้งของสุนัขผู้ซื่อสัตย์คุณจะร้องไห้เมื่อดูวิดีโอนี้ เช้าวันนั้นท้องฟ้ามืดครึม เสียงลมพัดแรงผ่านต้นไม้ที่โยกไหวไม่หยุด กลิ่นดินเปียกชื้นลอยมาแตะจมูก เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังชัดเจน เจ้าของบ้านนอนอยู่บนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า ร่างกายสั่นไหวหายใจถี่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด ทุกสิ่งรอบตัวเงียบงันจนได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจเต้น ข้างเตียงมีสุนัขตัวหนึ่งนอนหมอบเฝ้ามอง ดวงตาของมันสั่นระริกเต็มไปด้วยความกังวล เสียงหอบของเจ้าของยิ่งดังขึ้น มือของเขาสั่นและเย็นเฉียบ สุนัขลุกขึ้นเห่าเสียงดัง กระโจนไปที่ประตูเหมือนเรียกใครสักคน เสียงเห่านั้นสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ความตึงเครียดปกคลุมไปทุกมุมห้อง แสงไฟจากถนนลอดเข้ามาในบ้าน ส่องให้เห็นเหงื่อที่ไหลอาบหน้าของเจ้าของ ดวงตาที่ลืมไม่ขึ้นเกือบปิดสนิท สุนัขหอนออกมาเสียงยาวแหลมและสั่นสะเทือน เสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุด แต่เสียงร้องของสุนัขกลับดังกว่า เหมือนมันพยายามต่อสู้กับความเงียบที่น่าหวาดกลัว หัวใจของมันเต้นแรงจนเห็นได้ชัดจากอกที่กระเพื่อม มันพยายามใช้จมูกดันแขนเจ้าของ แต่แขนนั้นตกลงมาห้อยข้างเตียง นิ่งสนิทราวกับไร้เรี่ยวแรง สุนัขสั่นสะท้านร่างกายของมันเกร็งตึง คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงจุดหักมุมที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกช็อกและสะเทือนใจไหมครับ สุนัขเงยหน้ามองเจ้าของด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน เสียงหายใจเบาบางแทบไม่เหลืออยู่ อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ ราวกับความตายกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้ มันเห่าอีกครั้งเสียงสั่นและแหบแห้ง เล็บขูดลงบนพื้นไม้ดังเอียด ดวงตาของมันแดงก่ำจากความกลัว ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยาวนานเกินทน สุนัขวิ่งวนรอบห้องอย่างกระสับกระส่าย เสียงฝนข้างนอกหนักขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าแลบวาบเข้ามาทำให้ห้องสว่างวูบหนึ่ง เงาของมันทอดยาวบนผนังดูเหมือนสัตว์ที่สิ้นหวัง มันวิ่งไปที่หน้าต่างกระโจนขึ้นเก้าอี้ เห่าลั่นออกไปกลางคืนอันมืดมิด แต่ถนนเงียบไม่มีใครเดินผ่าน มีเพียงเสียงฝนและเสียงฟ้าร้องโหดร้ายตอบกลับ สุนัขหันกลับมาหาเจ้าของอีกครั้ง ใช้ลิ้นเลียใบหน้าที่เย็นเฉียบ แต่เปลือกตาของเขาปิดแน่น ไร้การตอบสนองใดๆทั้งสิ้น มันนั่งลงข้างเตียงหัวสั่นสะท้าน หูของมันขยับฟังทุกเสียงที่เล็ดลอดออกมา จนกระทั่งเสียงหายใจนั้นขาดหายไป ทุกอย่างเงียบสนิทเหมือนโลกหยุดหมุน หัวใจของสุนัขเต้นแรงจนน่ากลัว มันเห่าออกมาเสียงดังและยาวนาน เสียงสะท้อนกลับในห้องว่างเปล่าเหมือนเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ความเงียบที่ตามมาโอบรัดจนแทบหายใจไม่ออก มันใช้ร่างเล็กๆผลักอกเจ้าของ ใช้ฟันงับเบาๆที่แขน พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปลุกให้ตื่น แต่ร่างนั้นไม่ขยับอีกเลย สุนัขหอนเสียงยาวแสบหูและเจ็บปวด มันหอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเสียงแหบ น้ำตาใสๆไหลออกจากดวงตาของมัน หยดลงบนมือเย็นเฉียบของเจ้าของ ข้างนอกบ้านฟ้ายังคงคำราม เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด แต่ในห้องเล็กๆนั้น เสียงเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ คือเสียงสะอื้นของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่ยอมละทิ้งเจ้านาย คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปให้บรรยากาศหนักขึ้นจนถึงเหตุการณ์ช็อกสุดขีดไหมครับ มันนอนหมอบลงข้างร่างเจ้าของ หัวใจของมันสั่นสะท้านราวกับจะหลุดออกมา ขนของมันเปียกชื้นจากน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ความเงียบในห้องกดทับจนแทบขาดอากาศหายใจ เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน นาฬิกาบนผนังเดินต่อไปแต่ทุกวินาทีเหมือนชั่วโมง เสียงเข็มนาฬิกาดังก้องในหัวของสุนัข กิก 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 มันเงยหน้ามองประตูราวกับรอใครสักคน แต่ประตูนั้นปิดสนิทไม่มีการเคลื่อนไหว โลกภายนอกยังคงมีเสียงฝนฟาดลงบนพื้นดิน แต่ข้างในห้องทุกอย่างเหมือนถูกตัดขาดออกไป สุนัขเห่าเบาๆคล้ายเรียกชื่อเจ้าของ เสียงนั้นสั่นไหวและแผ่วราวกับกำลังร้องไห้ มันยกอุ้งเท้าวางบนอกของชายที่มันรัก แต่ไม่มีเสียงหัวใจตอบกลับมาอีก ความหนาวแผ่กระจายไปทั่วบ้าน ลมพัดลอดหน้าต่างเข้ามาทำให้ม่านพลิ้ว เงามืดสั่นไหวบนผนังเหมือนเฝ้ามองอยู่ สุนัขจ้องไปด้วยสายตาหวาดกลัวและสับสน ทันใดนั้นฟ้าแลบอีกครั้ง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนบ้านสั่นสะเทือน มันสะดุ้งสุดตัวกระโจนไปกอดแขนเจ้าของไว้แน่น หวังว่าเสียงนั้นจะปลุกให้เขาตื่นขึ้นมา แต่ร่างตรงหน้ายังคงนิ่งงัน ความจริงที่โหดร้ายค่อยๆกัดกินใจของมัน เสียงหอนที่ดังขึ้นอีกครั้งยาวนานและเจ็บปวด ก้องสะท้อนเหมือนเสียงร้องสุดท้ายของหัวใจที่แตกสลาย สุนัขไม่ยอมละทิ้งเจ้าของ มันนั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นทั้งคืน จนขนของมันชุ่มไปด้วยฝนที่สาดเข้ามาจากหน้าต่าง จนดวงตาของมันแดงก่ำและแทบลืมไม่ขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวเต็มไปด้วยความโหดร้าย ความเงียบความหนาวและความตาย แต่สุนัขยังคงภักดี ไม่ยอมเคลื่อนกายไปไหนแม้แต่น้อย แล้วทันใดนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นกลางความเงียบ เสียงเคลื่อนไหวเบาๆจากร่างที่ไร้ชีวิต สุนัขสะดุ้งลมหายใจขาดห้วง หัวใจของมันเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ดวงตาของมันเบิกกว้าง เฝ้ามองร่างนั้นที่เหมือนขยับเพียงเล็กน้อย เสียงกระซิบแผ่วบางลอยออกมา หรือเป็นเพียงเสียงลวงจากความมืดที่เล่นกับหัวใจของมัน คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงจุดที่เปิดเผยความจริงที่น่าช็อกใช่ไหมครับ สุนัขยืนนิ่งร่างกายเกร็งแข็งราวกับถูกตรึงไว้ สายตาของมันจับจ้องไปที่ใบหน้าเจ้าของ ริมฝีปากซีดเผือดขยับเล็กน้อย คล้ายกับกำลังพยายามเอ่ยถ้อยคำบางอย่าง เสียงกระซิบเบาราวกับลมหายใจลอดออกมา สุนัขเอียงหูฟังอย่างตั้งใจ หัวใจของมันเต้นถี่จนเจ็บหน้าอก แต่ถ้อยคำที่เล็ดรอดออกมากลับฟังไม่ชัด ในห้องมืดสลัวม่านพลิ้วไหวด้วยแรงลม เงามืดโยกไหวเหมือนมีคนแอบซ่อนอยู่ สุนัขหันขวับไปมอง แต่มีเพียงเงาที่ทอดยาวทับซ้อนจนผิดรูปร่าง มันเห่าเสียงดังเพื่อขับไล่ความหวาดกลัว เสียงสะท้อนกลับยิ่งทำให้ห้องอึดอัด ฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำหนักขึ้น จนเสียงสายน้ำดังเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ร้าย สุนัขค่อยๆหันกลับไปมองเจ้าของอีกครั้ง แต่สิ่งที่มันเห็นทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ดวงตาที่ปิดสนิทค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆ ดวงตานั้นไม่เหมือนเดิมมืดทึบและว่างเปล่า สุนัขถอยหลังกรูดหางจุกแนบกับพื้น มันครางเบาๆร่างกายสั่นสะท้านจนยืนแทบไม่ไหว เจ้าของค่อยๆลุกนั่งช้าๆบนเตียง เสียงข้อต่อกระดูกดังกรอบแกรบหน้าขนลุก ลมหายใจที่ควรหายไปแล้วกลับดังขึ้น แต่เป็นเสียงหายใจหนักๆเกินกว่ามนุษย์ กลิ่นเย็นชื้นคล้ายดินที่เพิ่งขุดใหม่ ลอยออกมาจากร่างนั้นแผ่วๆ สุนัขเห่าเสียงดังด้วยความสับสน แต่ดวงตาที่มืดทึบยังคงจ้องมาที่มัน สายตานั้นไร้ชีวิตแต่กลับเต็มไปด้วยแรงดึงดูด เหมือนจะกักขังมันไว้ไม่ให้หนีไปไหนได้ ฝนภายนอกหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งโลก เหลือเพียงเสียงหัวใจของสุนัขที่เต้นถี่ และเสียงกรอบแกรบของร่างที่กำลังเคลื่อนไหว เจ้าของค่อยๆก้มตัวลงจากเตียง ทุกการเคลื่อนไหวแข็งกระด้างผิดธรรมชาติ ฝ่าเท้าเปลือยเปียกชื้นแตะกับพื้นไม้ เสียงเอียดอาดดังขึ้นทุกย่างก้าว สุนัขถอยกรูดจนติดกำแพง แต่สายตายังคงไม่ละจากเจ้าของ ความทรงจำในอดีตที่เต็มไปด้วยความรักกำลังปะปนกับความจริงอันสยดสยองตรงหน้า ริมฝีปากซีกขยับอีกครั้ง เสียงต่ำแตกพร่าเอื้อนออกมา ไม่ใช่ชื่อของสุนัข แต่เป็นถ้อยคำที่มันไม่เคยได้ยินมาก่อน บรรยากาศในห้องเย็นเยือกจนหายใจแทบไม่ออก เงามืดยืดยาวคลืบคลานเข้าหาสุนัข มันหอนเสียงยาวราวกับร้องไห้อย่างสิ้นหวัง แต่ในห้องนั้นไม่มีใครช่วยมันได้อีกแล้ว คุณอยากให้ผมพาต่อไปสู่จุดช็อกที่สุด ที่เผยความจริงว่าร่างนั้นคืออะไรไหมครับ ริมฝีปากซี่ขยับช้าๆอีกครั้ง เสียงต่ำแตกพร่าเล็ดลอดออกมา เป็นถ้อยคำที่เหมือนมาจากที่ไกลโพ้น ฟังคล้ายเสียงกระซิบของลมที่ลอดออกจากหลุมลึก สุนัขยืนนิ่งหูตั้งสั่นระริก หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดจากอก มันก้าวถอยหลังอีกครั้งจนตัวแนบติดกำแพง ดวงตาจ้องมองเจ้าของที่ไม่ใช่เจ้าของอีกต่อไป ร่างนั้นก้มหน้าลงช้าๆ เงาผมปรกหน้าปิดบังสีหน้าแทบทั้งหมด เหลือเพียงดวงตาว่างเปล่าสองดวงส่องวาวในความมืด เหมือนรูดำที่ดูดทุกอย่างให้จมลึกลงไป เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นไม้ดังก้อง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง หนักและแข็งกระด้าง กลิ่นดินชื้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลิ่นจากหลุมศพเพิ่งเปิด สุนัขเห่าเสียงสั้นๆแหลมคม แต่เสียงนั้นสะท้อนกลับมาจากกำแพง เหมือนบ้านทั้งหลังกลายเป็นโพรงกลวง เสียงสะท้อนนั้นฟังคล้ายเสียงสุนัขอีกตัวหนึ่งตอบกลับ สุนัขสะดุ้งเงยหน้ามองรอบห้อง แล้วมันก็เห็นบางสิ่งไหววูบที่มุมตา เงาสีดำกำลังคืบคลานอยู่บนเพดาน ช้าๆเหมือนหยดหมึกที่ซึมขยายออก ดวงตาที่ว่างเปล่าของเจ้าของเงยขึ้น เฝ้ามองเงาดำนั้นด้วยสายตานิ่งเฉย เหมือนกำลังรอคำสั่งจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สุนัขขนุกชั่นหางจุกแนบแน่นกับพื้น มันพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่ทันทีที่อุ้งเท้าแตะบานประตู เสียงลั่นเอียดดังสนั่นแล้วบานประตูก็ปิดแน่น เหมือนถูกแรงบางอย่างผลักกลับมา สุนัขหันกลับดวงตาสั่นระริก ร่างเจ้าของที่ซีดเผือดค่อยๆย่อตัวลง คลานต่ำเหมือนสัตว์ร้ายไม่ใช่มนุษย์ กระดูกแขนขาบิดงอผิดรูปอย่างน่าสยดสยอง มันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เสียงกรอบแกรบของกระดูกดังประสานกับเสียงหอบต่ำลึก ทุกก้าวที่เคลื่อนเข้ามาทำให้ห้องยิ่งแคบลง เหมือนอากาศทั้งหมดถูกดูดหายไป สุนัขเห่าเสียงยาวสุดกำลัง เสียงนั้นก้องสะท้อนไปทั่วบ้าน แต่ไม่มีใครข้างนอกได้ยินเลย โลกทั้งใบเหมือนถูกตัดขาดออกไปจากความเป็นจริง ในวินาทีนั้นดวงตาของร่างนั้นเบิกกว้าง เงาดำบนเพดานแตกกระจายเหมือนฝูงควัน แผ่ขยายลงมาปกคลุมทั่วห้อง และทั้งหมดพุ่งตรงเข้าหาสุนัข สุนัขหอนเสียงดังลั่นสถานไปทั้งร่าง สายตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน มันไม่เข้าใจว่าเจ้าของที่มันรักสุดหัวใจ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่น่าจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไร คุณอยากให้ผมเล่าต่อให้ถึงจุดสุดช็อกที่เปิดเผยสิ่งที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังหรือไม่ครับ เงาดำมหาศาลโถมลงมาจนห้องทั้งห้องมืดสนิท แสงฟ้าแลบจากหน้าต่างเพียงวูบเดียว เผยให้เห็นภาพที่น่าขนลุกยิ่งกว่าฝันร้าย ร่างเจ้าของถูกห่อหุ้มด้วยเงามืด แขนขาเหยียดผิดรูปเหมือนหุ่นเชิดถูกบังคับ เสียงแตกพร่าดังออกมาจากในอกของเขา ต่ำลึกและเต็มไปด้วยความหนาวเย็น ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ทำให้สุนัขทั้งตัวสั่นสะท้าน สุนัขถอยกรูดจนแผ่นหลังแนบติดกำแพง อุ้งเท้าสั่นจนเล็บขูดพื้นไม้เกิดเสียงแหลม มันพยายามไม่กระพริบตา กลัวว่าหากละสายตาเพียงเสี้ยววินาที สิ่งตรงหน้าจะเข้ามาในพริบตา แล้วร่างนั้นก็หยุดนิ่ง เงาดำที่ห่อหุ้มค่อยๆขยับ แตกแยกออกมาเป็นแขนงยาวเหมือนหนวด แต่ละเส้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ กวัดแกว่งไปมาราวกับค้นหาเหยื่อ กลิ่นดินชื้นและเลือดจางๆลอยคลุ้ง จนสุนัขแทบหายใจไม่ออก ขนตามลำตัวมันชี้ตั้งทุกเส้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เสียงนาฬิกาบนผนังหยุดเดินกระทันหัน บรรยากาศเงียบงันจนแม้แต่เสียงหายใจก็หนักเกินทน ดวงตาที่เคยว่างเปล่าของเจ้าของ กลับสว่างวาบด้วยแสงสีแดงเรืองๆ มองตรงมาที่สุนัขโดยไม่กระพริบ ทันใดนั้นเงาหนวดเส้นหนึ่งพุ่งเข้าหา สุนัขเห่าก้องพร้อมพุ่งตัวหลบไปอีกด้าน หนวดนั้นฟาดกระแทกกำแพงจนไม้แตกเป็นรอยลึก เศษไม้ปลิวกระจายกลางห้อง สุนัขวิ่งวนด้วยความหวาดกลัว เสียงเห่าของมันก้องไปทั่ว แต่กลับไม่มีใครได้ยิน เหมือนบ้านทั้งหลังถูกกักขังในมิติที่ไร้ผู้คน หนวดเงาอีกหลายเส้นพุ่งเข้ามาพร้อมกัน สุนัขกระโจนขึ้นเก้าอี้แล้วปีนขึ้นไปบนโต๊ะ แต่หนวดก็ยืดยาวติดตามอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ในวินาทีนั้นเอง ริมฝีปากซีดของเจ้าของค่อยๆขยับอีกครั้ง เสียงกระซิบที่ชัดเจนกว่าครั้งก่อนดังขึ้น เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดกาล สุนัขชะงักงันน้ำตาเอ่อเต็มดวงตา เสียงนั้นคือเสียงที่มันคุ้นเคย เสียงของคนที่มันรักสุดหัวใจ แต่แฝงด้วยความมืดมนจนแทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ มันเห่าด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนกำลังเรียกให้เจ้าของกลับมา แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับคือรอยยิ้มบิดเบี้ยว บนใบหน้าซีดที่เต็มไปด้วยเงามืด หนวดเงาค่อยๆโอบล้อมเข้ามาทุกด้าน ปิดกั้นทางหนีทั้งหมด สุนัขหอบหายใจถี่ร่างกายสั่นระริก หัวใจใกล้แตกสลายด้วยความสิ้นหวัง แล้วเสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบสว่างฉับพลันส่องเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นความจริงที่สยดสยองกว่าทุกสิ่ง ร่างของเจ้าของไม่ได้เพียงแค่ถูกเงาห่อหุ้ม แต่มันกำลังผุพังทีละส่วน ผิวหนังแตกแยกออกเผยให้เห็นเนื้อที่เปื่อยยุ่ย และใต้เนื้อนั้นคือเงามืดที่แท้จริงกำลังเติบโตออกมา คุณอยากให้ผมเล่าต่อไปจนถึงการปะทะครั้งสุดท้ายของสุนัขกับสิ่งที่สิงร่างเจ้าของไหมครับ เสียงฟ้าผ่าดังลั่นไปทั่วทั้งท้องฟ้า แสงวาบสุดท้ายส่องเข้ามาในห้องมืด หนวดเงาที่รายล้อมหยุดชะงักชั่วขณะ สุนัขจ้องมองร่างที่ผุพังตรงหน้า น้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตาใส มันเห่าเสียงสุดท้าย เสียงที่เต็มไปด้วยความจงรักภักดีและความอาลัย ร่างนั้นสถานเล็กน้อย ริมฝีปากซีดเผือดขยับเหมือนจะเอ่ยชื่อของมัน ก่อนที่เงามืดทั้งหมดจะแตกสลายไปพร้อมเสียงลมแรง ร่างของเจ้าของทรุดลงนอนแน่นิ่งอีกครั้ง ไม่มีหนวดไม่มีแสงสีแดง มีเพียงความสงบเย็นปกคลุมห้องทั้งห้อง สุนัขเดินเข้ามานั่งข้างเตียง ซบหัวลงบนแขนที่เย็นเฉียบ มันหลับตาลงช้าๆ หายใจถี่แต่เต็มไปด้วยความสงบ ราวกับได้ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายเพื่อคนที่รักที่สุด โลกภายนอกยังคงมีฝนโปรยปราย แต่ในห้องเล็กๆนั้นทุกอย่างกลับเงียบสงัด สุนัขยังคงนั่งเฝ้า ไม่ละทิ้งไม่หันหนี แม้หัวใจของมันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ความซื่อสัตย์ของมันยังคงอยู่ กลายเป็นเรื่องราวสุดซึ้งที่ไม่มีวันลืมเลือน